อิมานิมะยังพันเตพัตตานิสปริวาลานิพิกขุสังคัสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตพิกขุสังคโคอิมานิพัตตานิสปริวาลานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรตตัง หิตายะสุขายะนิพพานายะจะ่ข้าแต่พระพิสุสง์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายพัตตาหารพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระพิสุสง์ขอพระพิสุสง์จงรับพัตตาหารพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อมรักผลนิพพานแก่ข้าพรเจ้าทั้งหลายตลอดกาลและนานเทินสนทุอภิวาทนานสีริสนิจังบุทาปจา,ายนโนจตโรธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังพระลัง